สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยค่ำคืนนี้เราได้คุยกันครับวันนี้วันที่3เมษายนครับติดต่อสื่อสารกับเราที่ Facebook นะครับ /เสรีดราม่าหลายคนบอกว่าชมย้อนหลังนะครับย้ำอีกทีว่าชมย้อนหลังได้ที่ superbanterng.co.th นะครับหรือเขียนจดหมายมาหาเราก็ได้อ่ะขึ้นให้หน่อยขึ้นให้หน่อยนะครับวันนี้ใครที่มีคำถามกับอาจารย์เสรีนะครับไปถามที่ Facebook ครับย้ำว่า /เสรีดราม่าอาจารย์อยู่กับเราอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ
วันที่3เมษายนที่ย้ำวันที่เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์นั่งงงๆมองทีวีไทยหรือว่าหนังสือพิมพ์หรือวิทยุเองก็ตามไม่เห็นมีการรณรงค์ด้วยการขับขี่ปลอดภัยอะไรเลยอาจารย์จะช่วงสงกรานต์อยู่แล้วประชาชนชาวไทยกำลังจะทิ้งกรุงเทพแล้วก็เดินทางหรือคนต่างจังหวัดก็จะต้องเดินทางกันเละเทะไปหมดซึ่งทุกปีมันจะมีข่าวเรื่องเมาแล้วขับมีอุบัติเหตุตามท้องถนนถ้าเรารณรงค์เร็วคนก็เตรียมตัวเร็วไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้ทุกปี
ครับ
นะครับ คือการรณรงค์ไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือช่วงปีใหม่เนี่ย
ครับ
มันเป็นการรณรงค์ระยะสั้นมาก เอาง่ายๆ ถ้าเริ่มต้นวันที่1 เมษาก็ถือว่าไม่ทันแล้ว
ใช่เพราะเราก็จะเริ่มเดินทาง6เนี่ยเริ่มเดินทางบางส่วน
เพราะฉะนั้นเมื่อเราการที่เราจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมของคนว่าเขาเนี่ยขับรถแบบนี้
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้น เพื่อความปลอดภัยในช่วงที่รถมันแน่นจะต้องทำอย่างไรเนี่ย การรณรงค์หรือคำแนะนำเนี่ยมันควรจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ปัญหาคือเรื่องงบประมาณ นะครับก็คือว่า บ้านเมืองเราเนี่ยเวลาของงบประมาณทำอะไรที่เป็นการรณรงค์ ที่ผลมันเป็นผลลัพธ์ ไม่ใช่เป็นผลผลิต
เป็นผลลัพธ์นะ
ขอยาก
ขอยาก
ค่ะ เวลาถ้าเราขอเพื่อที่จะ ไปสร้างโรงเรียนเพิ่มขึ้นอีก100ห้องเตียงเพิ่มอีก200เตียงพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้นอีก
อือฮึ
3,000 ไร่มันมีผลผลิต
อืม
มันเป็นเอาพุต
ใช่มันเห็นเอาพุทชัดเจน
นะครับ แต่การรณรงค์ให้เด็กไทยวินัยดีให้เรารักษาเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยหรือว่าขับรถถูกกฎจราจรอะไรเหล่านี้ สิ่งที่มันได้มามันเป็นเอาคำ
เนอะตัวชี้วัดมันอาจจะไม่ชัดเจนเห็นเป็น
มันเป็นผลลัพธ์
มันนับเป็น1 2 3ยากมาก
เพราะฉะนั้นงบประมาณตรงนี้ ไม่ค่อยจะเกิดขึ้น
ครับ
นะ และในที่สุดเราก็เป็นประเทศ ที่ตั้งเป้าตาย
<chuckles>
ตั้งเป้าเจ็บ
อืม
นะครับ สมมติปีที่แล้วเราตาย300 ปีนี้เราจะลดให้ได้
อ่ะ
50% ก็แปลว่าถ้าเราตาย 150ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมาย
อืม ครับ เพราะจริงๆนะถ้าคุณผู้ชมชมอยู่เนี่ยจะพบว่าในช่วงที่เราเดินทางกันเนี่ยทุกช่องแหละจะนำเสนอข่าวว่า7 วันอันตรายเข้าวันที่3แล้วตายไป
ตายแล้วเท่าไหร่เจ็บเท่าไหร่
แล้วเท่าไหร่ใช่อย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆ
เราตั้งเป้าตายเราตั้งเป้าเจ็บนะที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องเป้าเป็นศูนย์
ทำไงดีอะที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมแบบเนี้ย ใช่มันต้องเป็นศูนย์
ก็ต้องทำให้คนที่ทำงาน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีหน้าที่รณรงค์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ กับสำนักงบประมาณ
ครับ
นะคะ เปลี่ยนแนวความคิดว่านอกเหนือจากการทำงานเพื่อได้เอาพุตแล้วมันมีหลายเรื่องที่เราต้องทำงานเพื่อเอาคำนะคะ
อันนี้สำคัญ
คือบางเรื่องมันไม่ได้เป็นผลผลิตออกมาชัดเจนว่าเพิ่มอะไรได้ยังไงบ้าง แต่เราต้องมองเอาพุตว่าในที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นขับรถดีขึ้นการจราจรดีขึ้นผู้คนไม่บาดเจ็บไม่ล้มตายไอ้สิ่งต่างๆนานานี้มันเป็นเอาคำเราต้องทำให้ได้
ครับ งั้นต้องรีบรณรงค์กันเนาะเอาอย่างนี้ยกเรื่องนี้มาพูดคุยอย่างนี้เพราะคุณผู้ชมหลายคนเริ่มจะเดินทางแล้วถ้ารัฐบาลเขาช้าหรือคนที่มีหน้าที่รณรงค์เขาช้าเนี่ยคุณผู้ชมปล่อยเขาไปมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องเตือนตัวเองแล้วเพราะว่าถ้าเราขับขี่ปลอดภัยนอกจากตัวเราปลอดภัยแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมท้องถนนก็จะปลอดภัยไปด้วยก็อยากให้เดินทางกลับบ้านแบบมีความสุขเพราะหลายครั้งมันแบบ
ช้าไปแล้ว แล้วก็อย่ามองแค่ประเด็นว่าเมาแล้วขับ
ครับ
ให้มองประเด็นเรื่องการใช้รถให้ถูกด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูสถิติการตายส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ การใช้มอเตอร์ไซค์เล่นน้ำไม่น่าจะเหมาะสม
เนาะ
นะคะการที่คุณต้องตักน้ำสาดกันอะไรกัน
ด้วยศาสตร์ด้วยโดนด้วย
แล้วรถมอเตอร์ไซค์มีแค่2ล้อเนี่ย
มันมีโอกาสล้มและเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจริงๆเนาะด้วยความเอางี้เรายกเรื่องนี้มาพูดคุยกัน2คนเพราะว่าเราเป็นห่วงครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีเทศกาลแห่งความสุขและอยากให้เทศกาลนั้นเป็นเทศกาลแห่งความสุขจริงๆขับรถระมัดระวังนี่คือเรื่องที่1เมาไม่ขับคือเรื่องที่2เรื่องที่3ที่อาจารย์ย้ำเมื่อกี้คือใช้ให้ถูกวิธีใช้ให้ถูกประเภทของเขาจะได้มีความสุขกัน
มันไม่ปลอดภัยหรอกค่ะ นะคะ ถูกต้อง มอเตอร์ไซค์นี้ไม่เหมาะขี่เล่นน้ำแน่นอน
เนาะแล้วปีนี้น้ำน้อยด้วยไม่น่าจะเล่นน้ำเยอะนี่คือเรื่องที่มาเปิดประเด็นดราม่ากันแต่ทีมงานเตรียมหลายเรื่องหลายประเด็นเลยอาจารย์มาไปชมVTRกันแล้วเดี๋ยวมาคุยกันสักครู่ครับเชิญครับ
สุดอัดอั้น สาวอัดคลิปแฉ หลังถูกหลอกขายทุเรียนกวนยัดไส้
คือว่าหลอกลูกค้าขาจรนะคะที่แบบ ไม่รู้เรื่องขับผ่าน อยากซื้อเพราะว่ามันไม่มีปัญญากลับไปที่เดิมอีกแล้ว
สาวไทยในสวีเดนอัดคลิประบายลง YouTube เหตุถูกแม่ค้าแสบหลอกขายทุเรียนยัดไส้ ตำรวจรุดรวบตัวทันควัน รับสารภาพนำของเก่าค้างปีมายัดไส้ขาย
ไม่ได้เจ็บใจอะไรค่ะมันเสียน้ำหนักที่แทนที่จะขนอย่างอื่นมาได้นะคะอย่างเช่นปลาร้าสับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แท็กซี่สนามบินหน้าเลือดฟันค่าโดยสาร 6,000 บาท แท็กซี่ไทยหน้าเลือดเก็บค่าโดยสารประธานบริษัทสวิส 6,000 บาท เจ้าตัวแจ้งอีกฝ่ายให้เอง ด้านกรมขนส่งสั่งถอนใบอนุญาตทันที ฐานเก็บค่าโดยสารเกินอัตรา แม่ประนอมโรคขอความเป็นธรรมหลังลูกสาวรวมหัวสามีฮุบกิจการ ศึกสายเลือดน้ำพริกเผาแม่ประนอมโรคขอความเป็นธรรมหลังถูกลูกสาวและลูกเขยรวมหัวฮุบกิจการพร้อมไล่ออกจากบ้านชาวเน็ตแห่โพสต์ติงทำแบบนี้เรียกเนรคุณ เจ้าของผลงานปรี๊ดแตกเพจขายของลอกผลงาน งานนี้ปรี๊ดแตกเจ้าของผลงานร้องขอความเห็นใจหลังเพจเคสมือถือก๊อปผลงานโดยไม่รับอนุญาตหลังถูกท้วงอ้างแค่ขายก็เหนื่อยแล้วบอกเจอมาเยอะอยากฟ้องก็เอาเลย
เรียกว่าประเด็นดราม่าที่เปิดกันไปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องคนทะเลาะกันเป็นส่วนใหญ่อาจารย์ <laughs> เรื่องแรกก่อนแต่เรื่องแรกนี่เราสองคนไม่สบายใจเพราะเป็นคนชอบรับประทานเหมือนกันแล้วก็ชอบท่องเที่ยวคืองี้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราแวะซื้อของพวกตามจุดท่องเที่ยว
อ่าฮะ
ดังนั้นมันจะเหมือนอารมณ์อย่างนี้อาจารย์เวลาเราไปซื้อแล้วเรากลับไปเลยเราหายไปเลยดังนั้นถ้าร้านเหล่านี้ทำไม่ดีอย่างมากเราออกไปแล้วเราก็เสียเงินไปแล้วว่าด้วยเรื่องทุเรียนกวนครับ
ค่ะ
เป็นโพสต์คลิปเตือนใจจากหญิงไทยในสวีเดนท่านหนึ่งเธอเดินทางมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
แล้วก็ซื้อทุเรียนกวนของขึ้นชื่อลือชากับเอาฟังเสียงเธอหน่อยหนึ่งเชิญครับปล่อยมา
ข้างทางที่เมืองจันทร์ นะคะ นี่ซื้อมาเหมือนก้อนปกติเนี่ยค่ะถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะก้อนละประมาณครึ่งกิโลราคา100 บาทนะคะบอกหมอนทองแท้กวนเองชาวบ้านกวนเองนะคะก็เลยคิดว่าต้องอร่อยแน่ๆเพราะเมืองจันทร์ทุเรียนเยอะนะคะเขาก็คงแบบว่าเหลือมากมายแล้วก็มาทำเป็นทุเรียนกวนแปรรูปมันจะได้ไม่เสียหายนะคะ ก็เลยช่วยซื้อมาและเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนกวนด้วยนะคะเป็นเรื่องปกติ จะให้ดูว่าเนี่ยจริงๆแล้ว มันก็ดูไม่ยากนะคะแต่ว่าด้วยความที่ไว้ใจไม่ได้สังเกตอะไรเห็นอายุเยอะมากแล้วนะคะก็เลย ซื้อมาเลยโดยไม่ดูแต่ถ้าดูชัดๆเนี่ยก็จะเห็นนะคะตั้งแต่แรกแล้วว่าเนี่ยไส้มันจะออกมาอย่างนี้ไส้มันนะคะหรืออะไรก็ไม่ทราบไม่แน่ใจ ก็เลยเริ่มไม่ไว้ใจและไม่ชิมไม่อะไรทั้งสิ้นทิ้งนะคะ ซื้อมาทั้งหมด4ก้อน อีกก้อนหนึ่งทิ้งไว้ไปให้พ่อทานแต่โทรไปบอกพ่อแล้วให้เอาทิ้งไป นะคะ2ก้อนที่แกะมาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปก็
ว่า ภาพรวมคือว่าซื้อไป4ก้อนภาพนี้เนี่ยเธอถ่ายจากสวีเดนนะเธอก็ไม่ได้โกรธอะไรเธอบอกว่าเธอต้องซื้อเสร็จโหลดขึ้นเครื่องเสียน้ำหนักไปที่นู่นด้วย
อืมอืม
แล้วก็อย่างที่บอกอาจารย์มันกลายเป็นเสียชื่อเพราะว่าข้างในเนี่ยก้อนที่เมื่อกี้เธอโชว์ข้างในเป็นมันต้มธรรมดาเลยอาจารย์
เอ๊ะแต่เหมือนดูเจ้าตัวเขาบอกว่า มันเป็นทุเรียนกวนชะนีที่สีไม่สวยก็เลยเอาทุเรียนกวนหมอนทองที่สวยสวยกว่ามาหุ้ม
ใช่ ใช่เป็นเหมือน
ตกลงเราจะเชื่อใครอ่ะ
ที่ร้านบอกอย่างนี้
แต่รายนี้เขาบอกเขาไม่ได้ชิมนะเพราะเขาเห็นมีสีดำๆเขาทิ้งเลย
ใช่ ก็คืออย่างนี้พอมันมีความไม่แน่ใจ 100% มันก็เลยเกิดขึ้นเอางี้เรื่องที่หนึ่งก็ถามอาจารย์ก่อนเวลาร้านขายของแบบเนี้ยเขาเรียกว่าชอบตีหัวเข้าบ้านคือซื้อแล้วยังไงก็ไม่น่ามาเกิดเรื่อง
เพราะเขาไม่เข้าใจคำว่าภาพลักษณ์และไม่เข้าใจคำว่าซื้อซ้ำนะครับ
ครับ ครับ อ่า
คือถ้าเราทำแบบนี้ตีหัวเข้าบ้านเนี่ย
ครับ
เท่ากับว่าภาพลักษณ์ของเราเสียหาย
อือหือ
แล้วก็ในขณะเดียวกันคนเขาจะไม่มาซื้อซ้ำคือนอกจากไม่ซื้อซ้ำเนี่ยเขาก็จะไม่แนะนำคนอื่นให้มาซื้อแล้วเขาอาจจะแนะนำให้ไม่ซื้อด้วยซ้ำไป
อ่า อืม อ่า
ก็จะเป็นการเสียชื่อเสียง
ครับ
งั้นตรงนี้เนี่ยแม่ค้าบอกว่าเป็น ทุเรียนชะนีที่ดำ
แล้วก็ห่อด้วย
แต่ว่าทางนั้นเขาบอกเป็นมัน
จะอย่างไรก็ตามไม่ว่าเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดการสอดไส้ไปแล้วไงอาจารย์ใช่
มันไม่ควรจะสอดไส้ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันคือเรื่องที่ผู้ประกอบการ
ครับ
ไม่เข้าใจคำว่าภาพลักษณ์
อืม
ไม่เข้าใจคำว่ากำไรระยะยาว
ครับ
ที่เกิดขึ้นจากการซื้อซ้ำ ไม่เข้าใจคำว่าตลาดขยายได้ด้วยการที่คนซื้อไปแล้วแนะนำให้คนอื่นซื้อต่อ
ใช่มันต้องบอกต่อเนาะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไป ส่งเสริม OTOP เนี่ย
ครับ
เราควรจะให้เขาเข้าใจเรื่องนี้ด้วย
ครับ
เข้าใจเรื่องของการที่ เราต้องสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์เราต้องทำให้คนอยากกลับมาเราต้องทำให้คนอยากแนะนำคนอื่น อย่าไปคิดตีหัวเข้าบ้านว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่
ซื้อแล้วเขาก็กลับบ้านไปเวลาเจออะไรไม่ดีก็คงกลับมาแลกมาเปลี่ยนมาต่อว่าไม่ได้แต่ตอนนี้สมัยนี้มันมีโซเชียลมีเดีย
ซื้อ ไปเลย
เขากลับมาต่อว่าเราไม่ได้แต่เขาสามารถโพสต์ทำให้เรานั้นเสียหายแล้วก็จะไม่มีใครกลับมาซื้อเราอีกนะคะ
เนาะ
พี่เอาตัวอย่างตัวพี่เอง
ครับ
พี่เลิกซื้อน้อยหนา
ทำไมอะครับไปโดนอะไรเข้าอาจารย์
จาก แผงกลางดง นะคะคือเส้นทางจากโคราชกับกรุงเทพ
ใช่จะชอบมีร้านเล็กๆๆๆอยู่
นะ
ริมข้างทาง
เพราะว่าพี่บอกขอซื้อที่สุกทานได้ส่วนหนึ่ง
อ่า
และขอให้ซื้อที่ค่อยๆสุกที่จะทยอยทาน
เพราะเราค่อยๆทานเนาะเราไม่ได้ทานทีเดียวหมด
นะ ปรากฏว่าอันที่สุกใช้ได้เพราะระบีมันนิ่ม แต่อันที่บอกค่อยๆทานเขาให้มานะพี่บอกแน่นะ
ถามแล้วด้วย
ว่ามันจะสุกนะ ก็ปรากฏว่าอยู่ 7-8 วันมันก็ไม่สุก
ก็ไม่สุก
มีน้ำซ้ำดำ
อ๋อ
แล้วแข็ง ขว้างหัวหมาแตกเลยก็แล้วกัน
ใช่เพราะสักพักนึงมันเหมือนเสียไปแล้ว
นะ ซึ่งตรงนั้นมันคือ สิ่งที่น้อยหนาที่ไม่แก่
ไม่แก่
เขารีบตัดมาขายเพราะช่วงต้นฤดูราคาจะสูง
เก็บมาขาย อ๋อ
นะคะ
มาบ่มนานก็ไม่สุก
ถ้า รอให้มันถึงกลางฤดูเนี่ย หลายต้นก็จะเกิดมาเต็มไปหมด
ราคาก็จะถูกลง
ราคาก็จะถูกลงแต่ถ้าเขาออกมาช่วงต้นที่ยังมีไม่มากเขาจะได้ราคาดี พอพี่เจอครั้งนั้นเพียงครั้งเดียวเมื่อประมาณสัก20 ปีมาแล้ว
ไม่ซื้ออีกเลย
ตั้งแต่นั้นพี่ไม่เคยแวะซื้อผลไม้ที่ตลาดกลางดงอีกเลย
เห็นไหม
ไม่ใช่เพียงแค่ไม่ซื้อน้อยหนานะไม่แวะซื้ออีกเลย
ไม่ซื้อ สักอย่างเลย
เพราะเราเข็ด และเราก็ไม่แน่ใจว่า แม่ค้าเหล่านั้นมีพฤติกรรมคล้ายคลึงกันหรือไม่อย่างไร
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันทำให้แม่ค้าดีๆเนี่ยพลอยเสียผลประโยชน์ไปด้วย เพราะพี่เชื่อว่าตรงนั้นต้องมีแม่ค้าที่ดีอยู่ แต่ความที่พี่ไปซื้อหนึ่งรายแล้วก็เจอตรงนี้พี่ไม่ไว้วางใจ พี่ก็เลยไม่แวะซื้อเจ้าอื่นด้วย และไม่แวะซื้อผลไม้อื่น ๆด้วยค่ะ
นี่แหละพอทำแบบนี้อย่างที่อาจารย์บอกภาพลักษณ์เสียหายกำไรระยะยาวก็ไม่เกิดขึ้นดังนั้นตอนนี้แม่ค้าต่างๆเวลาเราไปต่างจังหวัดเราจะพบว่าบางทีเราต้องไปบางร้านที่เพื่อนบอกว่าดีแต่เนี่ยพอทำไม่ดีคุณผู้ชมเห็นไหมเขาโพสต์ด่าต่อไปนี้เวลาเราไปจันทบุรีอ่ะต้องบอกก่อนเราก็ไม่สบายใจแล้ว
ก็ไม่กล้าซื้อแล้วไง
เห็นไหมดังนั้นฝากเอาไว้ผู้ประกอบการไม่ว่าคุณจะขายของอะไรของที่ระลึกขายผ้าขายใช่
นะ สร้างภาพลักษณ์เถอะค่ะ
ขายให้มันคนเอาไปพูดต่อว่านี่วันก่อนไปจันทบุรีมาซื้อเงาะเนื้อดีดีถูกมากคนก็จะได้กลับไปเพื่อจะซื้ออีกนะครับดังนั้นเรื่องนี้เอามาพูดคุยเอาไว้แล้วก็ฝากไว้ว่าสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้คือภาพลักษณ์และกำไรระยะยาวถ้าเราทำดีวันนี้เราจะขายได้เรื่อยๆจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะฮะอาจารย์อ่ะงั้นพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งภาพลักษณ์ภาพลักษณ์นี้ทำลายเขาเรียกว่าชื่อเสียงประเทศชาติเลยเกี่ยวกับแท็กซี่เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันเบรกหน้าสักครู่เดียวครับ
ถูกต้อง ค่ะ